สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์หลังจบเกมของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ กับแมตช์ระหว่างทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ในวอลเลย์บอล SEA V League สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สอง ที่จัดการแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยครับ โดยในแมตช์นี้ทีมสาวไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ผลการแข่งขันก็ยังคงเป็นทีมสาวไทยที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต โดยเปิดมาในเซตแรกนะครับ ทีมสาวไทยออกนำห่างไปก่อนเลยนะครับ จากบอลเร็วของจรัสพร และการตีบอลหัวเสาสวยๆของณัฐทิมากลุ่มแก้ว ทำไปหลายแต้มเลยทีเดียวครับ ช่วยทีมสาวไทยของเรานำไปถึง เก้าต่อสอง โดยฟิลิปปินส์เองก็พยายามที่จะช่วยกันรับบอลรองบอลกันดีนะครับ แต่เกมบุกของฟิลิปปินส์อาจจะยังไม่เด็ดขาดพอซึ่งทีมสาวไทยของเรานะครับก็ออกนำไปอย่างต่อเนื่องหนีไปเป็น สิบสองต่อห้า ฟิลิปปินส์เองก็มีจังหวะทำแต้มสวยๆอยู่บ้างเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นโซโลมอน ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา และก็มีจังหวะทำแต้มด้วยบอลเร็วสวยๆจากมายา และดนพรก็ได้รับโอกาสมาแทนพรพันธ์ด้วยนะครับ ซึ่งก็ลงมาเซตได้ดีเลยทีเดียว เซตจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำแต้มสวยๆได้ ฟิลิปปินส์เองก็มีเกมรับที่ใช้ได้เลยนะครับก็มีช่วงเวลาแรลลี่ท้ายเซตกับทีมสาวไทยของเราเหมือนกัน แต่ด้วยข้อผิดพลาดที่เยอะกว่าทีมสาวไทยก็เลยทำให้แพ้ไปก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับ มาในเซตที่สองครับ ทีมไทยเปลี่ยนพิมพ์พิชยาชัชชุออนที่ชากรลงมาครับ และตัวเซตก็ยังคงเป็นดนพรอยู่นะครับในช่วงต้นเซต ส่วนฟิลิปปินส์นั้นก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับโดยในเซตที่สองนั้นก็มีการแรลลี่กันอย่างสนุกเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยทีเดียวโดยเกมรับเกมบุกของฟิลิปปินส์ก็ดูจะดุดันมากขึ้นจากเซตแรกนะครับ แต่ทีมสาวไทยของเราก็ยังคงเป็นฝ่ายนำ โดยแต้มก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับในช่วงต้นเกม โดยทีมฟิลิปปินส์เองก็ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับในเซตนี้ โดยมีผู้เล่นโซโลมอนกับเบเลนนะครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเซตที่สอง แต่ทีมไทยของเราก็ยังเป็นฝ่ายควบคุมเกมไว้ได้นะครับกดดันทีมฟิลิปปินส์ได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งก็ส่งผลให้แต้มทีมไทยเริ่มนำห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ เป็น สิบหกต่อสิบ และช่วงท้ายเซต ทีมสาวไทยของเราก็ทำได้ดีกว่านะครับ ทำแต้มทิ้งห่างก่อนที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ โดยแต้มสุดท้ายในเซตที่สอง แรลลี่กันสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ต้องชื่นชมทีมฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ พวกเขาเองก็พยายามในทุกๆแต้มจริงๆครับและมาในเซตที่สามนะครับ ฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายออกนำบ้างครับโดยทีมฟิลิปปินส์ชุดนี้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ กล้าเล่นในหลายๆจังหวะ เกมรับก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ นำทีมสาวไทยอยู่ในช่วง Technical Time Out ครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นทีมสาวไทยของเราก็ไล่แซงกลับมาได้ โดยทำแต้มห่างในช่วงท้ายเซตอยู่ที่ ยี่สิบสองต่อสิบหก ครับ ก่อนที่จะเอาชนะทีมฟิลิปปินส์ไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ซึ่งในเกมต่อไปของทีมสาวไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับ และฟิลิปปินส์จะพบกับเวียดนาม และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์บางส่วนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกครับ คอมเมนต์ว่ามันเป็นประสบการณ์แค่กลับมาปรับปรุงกันใหม่อีกครั้ง หวังว่าสักวันฟิลิปปินส์จะสู้กับทีมไทยได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า โค้ชแก้เกมได้ไม่ดีเท่าที่ควร ฉันหวังว่าเขาจะช่วยลดความกดดันของนักกีฬาได้มากกว่านี้ คอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองครับบอกว่าฟิลิปปินส์ยังต้องไล่ตามหลังประเทศไทยที่อยู่ไกลออกไปเรื่อยๆ ทีมไทยมีผู้เล่นที่ร่วมทีมกันมานาน พวกเขารู้วิธีการเล่นเป็นอย่างดี ฟิลิปปินส์ต้องเพิ่มระดับการเล่นวอลเลย์บอลที่ดุดันมากกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ มันเป็นเกมที่สนุกสำหรับฉัน เพราะฟิลิปปินส์กำลังจะดูดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงเราจะแพ้ในวันนี้ เหล่าผู้เล่นอายุน้อยทั้งหลายจะได้รับประสบการณ์ที่ดี และกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การเล่นแบบมืออาชีพของทีมไทยสุดยอดมาก พวกเขาสามารถปรับการเล่นให้เข้ากันได้ดี ระหว่างผู้เล่นตัวหลักกับตัวสำรอง ที่เพิ่งจะกลับมาเล่นอีกครั้ง หวังว่าฟิลิปปินส์จะเรียนรู้สิ่งนี้ได้นะ และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยคือพี่สาวคนโตของวอลเลย์บอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ไม่เป็นไร แมตช์ต่อไปพวกเขาจะดีกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ฉันคิดว่าผู้เล่นของเรายังคงต่อสู้ได้ดี ทีมไทยยังคงมีผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามอยู่เกือบครบเลยนะ อย่าลืมนะว่าฟิลิปปินส์นั้นส่งทีมผู้เล่นอ่อนประสบการณ์เข้าร่วมครั้งนี้ ซึ่งก็มีสองคอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้นะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าคุณแพ้ อย่าอธิบายอะไรให้มันดูเป็นข้ออ้างเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองครับ เกมต่อไปเราอาจจะมีผลการแข่งขันที่ดีอย่างน่าทึ่งก็ได้นะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ฉันเป็นแฟนคลับทีมชาติ แต่มันคงจะเสียดายงบประมาณเปล่าๆ ถ้าพวกเขายังคงเล่นระบบทีมแบบเดิมๆ โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากกว่านี้ ใครเหมาะสมที่จะเป็นโค้ชอย่างแท้จริงให้กับทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ยังคงเละเทะแบบนี้ตลอดไป จะอยู่ในอันดับที่สี่ตลอดไป คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไทยแลนด์ยอดเยี่ยมเสมอ พวกเขาแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ จงเรียนรู้และหาประสบการณ์ต่อไป ซึ่งก็มีหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้นะครับ เขาบอกว่า ทีมไทยไม่มีคู่แข่งในรายการนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ยังคงต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกตามเคยสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ผู้เล่นหน้าใหม่ของฟิลิปปินส์ยังอ่อนประสบการณ์อยู่มาก ไม่มีใครช่วยทีมอย่างโดดเด่น และยืนระยะยาวในเกมได้เลย ต่างจากทีมไทยที่จะส่งใครลงมาเล่นก็ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ได้คะแนนมากจากข้อผิดพลาดของทีมไทย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ควรหยุดส่งผู้เล่นไปแข่งรายการอะไรก็แล้วแต่ในระดับนานาชาติ มันน่าอายจริงๆ พวกเขาควรเล่นลีกในประเทศเท่านั้น ซึ่งก็มีหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า ฉันคิดว่านักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้ว และรูปแบบเกมของเราก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น ได้โปรดส่งกำลังใจให้กับตัวแทนของพวกเราด้วย และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์ว่า นักกีฬาฟิลิปปินส์ดูเหมือนทีมเด็กประถม เล่นกับทีมระดับมหาวิทยาลัย ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่ทีมสาวไทยของเราเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึก SEA V League สัปดาห์ที่สอง เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ